แล้วกราบอาจารย์เดิมหน่อยนั่งผู้ที่สั่งสอนศิษย์บันดาลจิตนายปัญญา ตัวศิษย์ข้าได้แจ่มใส ปูตะวีก็เป็นยอดนั่งดังเกรียงไกลตัดต่อไปกราบปอนั่งโลม คืนนี้นอมซีรา กราบครูหม้อพอเมืองนฤที่เลืองลือเลว คือผู้นั่งจันเกวคำรงเลวผมวายา นั่งปฐมจรุนนั่งกระดังต่อมาอีกนั่งพินโยเทพา ผมมานั่งบูชาไป อีกนั่งปิวครูผู้ปีที่โรดุงอีกนั่งกุงผมไหว้ก็ อีกล่วงปอหน้าไม้ไป ตัดแต่นั้นกราบศักดิ์สิทธิ์ติเกลย คำปราศัยผมออกโอด คืนนี้โฆษณา สิบนิ้วน้อยกราบพระธาตุนครศรี อภิวาทยกชูคืนนี้อยู่เกษา ไหว้ล่วงพอทวดหรือพอตันโค แล้วที่โลโลกลา ทุกคำเจ้าคว้าบูชาโนไปทุกนาที อีกล่วงพอทวดและพอตันคลายวัดสวนคัลทัดเตนันพอทานเคียวรงบน มานิมนต์ในตวนที่ อีกสักสิทธิ์ในนาครจะกล่าวกลอนอัญจุลีคำคืนนี้ผมประกาศ มานั่งอาราธนา ตลอดไปถึงท่านผู้ว่าราชการแล้วจังหวัด ผมมานั่งยกงานคืนนี้โยวายา ดีคนชั่วชอบคนชังบางคนยังนินทาแต่อย่าด่าว่าให้ไรไม่ กันเลยยิ่งใจท่านผู้ควัง และถ้าผมปราดอย่าช่วยโตเจ้าโคเนอนะโคเกลือยาตีเพื่อมุงไม้ เอิงเอยทำลายนาง เมื่อไทยนาป่าคลองตองระวังไม่ประมาทพลาดพลัง แต่บางทีผมยังแวง อันนักปราชญ์ราชครูยังรู้พลัง ผมเกิดมาทีหลังก็ยังทะเลง สีดื่มดำใครจะทำเป็นสีแดงพระอินทร์แปลงคนก็รู้ เขารู้ว่าพระอินทร์ปลอม ถ้าถูกหม้อถูกควานก็ว่าชายงานโคลมกระดังงาตองควันเวย เลโดใครใครก็ว่าโอม ดมดอกหญ้ากันพรางพรางคืนนี้ทางดอกพะยอม แล้วดมดอกหญ้ากันพรางพราง คืนนี้ทางดอกพะยอม แล้วเมื่อผมพร้อมจะเชิญชม คืนนี้เมื่อนั่งโจผมมา แล้วเมื่อท่านพร้อมขอเชิญชม คืนนี้เมื่อนั่งโจผมมา ตั้งแต่นั้นแล้วก็ทำความเคารพ เอาไปจนถึงท่านผอเมืองของเราหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัด นั่นก็คือคุณไกรซ้อน วีสิทธิวงศ์นะครับหรือว่าท่านผอเมืองของเราชาวนคร ตั้งแต่นั้นแล้วทำความเคารพไปจนถึง วัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตลอดไปจนถึง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ที่เกี่ยวข้องและก็กรรมการผู้ตัดสินหนังตะลุง กันทุกฐานทุกคนนะครับ ถือว่าการผ่านกันมาไล่ครั้งไล่คราวพี่น้องครับ ที่ว่าได้ชมหนังตะลุง ค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นการชิงแชมป์กันอีกครั้ง การชิงแชมป์ถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เอาเลยพี่น้องครับหนังชม หนังเล่กันในรอดคืนนะพี่น้องนะ ถ้าว่ายกขึ้นไปโรงอื่นนี่ก็ว่ามันคาดนิยาย นะครับ คืนนี้เสนอกันแล้วให้พี่น้องได้ชมกันแล้วนิยายแนวจักจักวงวง อาเสนอพี่น้องชมในเรื่องสวรรค์สาบเศร้า สวรรค์สาบเศร้าแล้วใครที่จะเป็นผู้ถูกสาบแล้วเศร้ามันถูกสาบทำไรพี่น้องครับหาความเข้าใจจากจินตนิยายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบพระคุณสวัสดีครับผม โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ น้ำโยโอเลวลือ ลือโยโอเลวงาม พระพุทธโย เออโอลือ สิโรคมนมวจีอภิวัตเทพเบื้องบาทอยู่คน ดุลสมัย เรามีองค์กษัตริย์บินชัดชัยสถิติกลางดวงใจ โอหรือไทยประชา องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสถิตตัวแผ่นดิน ทิลมา คู่องค์พระราชินีสุธิดาเป็นมหาบารมี เอิงเอยจักรีวงศ์ องค์พระกนิษฐาธิราชเจ้าล้นเกล้าสีชาติ ปราดสูงส่ง ขัตติยานารีวจีองค์พระดำรงรอยบาท ตามพระราชบิดา พระปีชาสามารถฉลาดเลิศสุดประเสริฐด้วยบารมี โอหรือสีสง่า วิสิตสิ้นทินกว้านทองกองโลกาทรงนำพาขาแนงสิ้น ไปทั่วแผ่นดินไทย พระโอวาทบาทบงพระทรงศรีรักประเพณีคือรักชาติ เอิงเอยมิวาดไว้ ก็ถวายราชภักดิ์น่าเป็นลักชัยแล้วก็ถวายราชภักดิ์ เป็นลักชัยราชรวมใจน้องกาย ปหรือถวายพระพร พระรา ดวงใจน้อมกาย ขอ ถวายพระพร ครูคือปัจจัยสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ครูคือมนุษย์ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้เด็กและนักเรียนที่จะพัฒนาคุณลักษณะของตนเอง และสร้างค่านิยมต่างๆให้เกิดขึ้น ไม่มีเทคโนโลยีใดๆสามารถมาแทนที่ครูได้ นี่คือพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจริญสุขสวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้นักชมหนังตะลุงทั้งหลาย ค่ำคืนนี้กับผมมาคันตุกายามวิการนักเล่านิทานยามค่ำคืน ศิลปินเยาวชนคนเมืองนคร บัดนี้พร้อมแล้วล่ะครับจะเสนอหนังตะลุงให้ท่านได้ชม จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งให้พอเหมาะกับสายตา ค่ำคืนนี้ชมเยาวชนคนเมืองนครกันสักหน่อยนะครับนั่งให้กำลังใจกัน หนังตะลุงทั้งสามโรงล้วนแต่เป็นคุณสมบัติเป็นสมบัติของเราชาวใต้ทั้งสิ้น เอาละครับค่ำคืนนี้ครับผมคณะหนังโจ้สองหิ้ง พร้อมแล้วล่ะครับ ยินดีจะนำเสนอจินตนิยายให้ท่านได้ชมกันสักหนึ่งเรื่อง ค่ำคืนนี้ครับผมพร้อมแล้วล่ะครับจะนำเสนอ ให้ท่านได้ชมนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า สวรรค์ สาบสาวครับท่าน ฉากแรกของนิยาย ผมจะนำสายตาของท่านผู้ชมมาพบกับนคร นครนี้มีชื่อว่าพระนครกรุงโจมแก้วราชธานี การตั้งชื่อเมืองพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นที่มาของการเรียกว่าการตั้งบ้านนามเมือง องค์ราชาอภัยสุริยาท่านทรงเป็นประมุขของพระมหานคร พร้อมด้วยพระมเหสีคู่พระทัยของพระองค์นั่นคือพระนางเจ้าชองมาลี บัดนี้นับเวลายี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับ ที่ทั้งสองพระองค์ได้ขึ้นเถลิงถวัลยราชปกครองนครกรุงโจมแก้วนี้มา ทั้งสองพระองค์ได้มีโซ่ทองคล้องดวงใจ เป็นพระราชโอรส พร้อมใจขนานพระนามให้กับโอรสครับว่า พระเจ้าฟ้าชัยมณีสุริยัน แต่ปัญหาของนิยายผมจะตั้งเอาไว้ให้พี่น้องสงสัยสองข้อด้วยกันนะครับ ปัญหาแรกคือตอนนี้นับเวลาสามวันแล้ว ที่พระมณีได้หนีออกไปจากพระมหานคร โดยไม่บอกกล่าวเล่าความไว้กับใครแม้แต่คนเดียว ทำให้องค์ราชาและราชินีนั้นรู้สึกไม่สบายในพระทัยเป็นยิ่งนัก นั่นคือประการแรก ในประการที่สองกระผมจะนำเรียนให้ท่านได้ทราบกันว่า สมเด็จพระนาง ช่อมาลีที่ปรากฏอยู่หน้าสายตาของพี่น้องในขณะเวลานี้เนี่ย ไม่ใช่พระนางเจ้าที่แท้จริงหรอกครับ แต่ถ้าว่า ผมจะยังไม่บอกพี่น้องหรอกครับว่าพระนางนั้นคือใคร ถ้าอยากรู้พี่น้องครับ ติดตามหาความเข้าใจจากจินตนิยายที่ผมจะเสนอให้ท่านชม ในค่ำคืนนี้ นับเวลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละ จากกระผมชาวคณะ กราบขอบพระคุณครับผม